มาค่ะ มาช่วยกันปัดกวาดร้านค้านะคะ มาค่ะ ก็จะมีไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดแล้วก็บุ้งเต้านะคะ เก็บกวาดนะคะ ตามห้างร้านค้าของเรานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่พี่น้องมาช่วยก็ขอบคุณนะคะ มาช่วยปัดกวาดร้านค้าค่ะ ก็จะทำการ กวาดไปนะคะ มาค่ะ มากวาดนะคะ กวาดพื้นค่ะ กวาดพื้นนะคะ กวาดพื้นเสร็จเราก็จะมาทำการถูต่อนะคะ ขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไม้ม็อบกับน้ำนะคะ มาจากก็จะมีไม้ม็อบนะคะ ไม้ม็อบแล้วก็ชุบน้ำนะคะ แล้วก็ชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็เราก็มาทำเป็นการถูพื้นค่ะ ถูพื้นไปนะคะ ขออนุญาตนะคะที่ห้างร้านนะคะ ร้านค้าไดมอนด์มันนี่นะคะ ก็ มีค้าขายเสื้อสูทชุดเดทนะคะ ก็มาเลือกมาช็อปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็จะถูไปนะคะ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ถูนะคะ ก็จะถูไป จนกว่าจะพื้นจะสะอาดนะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ตามซอกร้านค้านะคะ ตามใต้ราวเสื้อผ้าที่รอให้ลูกค้ามาเลือกช็อปนะคะ มานะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆงามๆจ้ะ จ้า ก็จะถูพื้นนะคะ ถูพื้นในช่วงเว้นว่างรอลูกค้านะคะ มานะคะชำระเป็นเงินสดก็ได้ เป็นเงินพร้อมเพย์ก็ยินดีต้อนรับค่ะ นี่นะคะก็จะมาทำการอะไรละชาวนา ก็จะมาปัดนี่เนาะ ปัดต้นไม้นี่เนาะ ปัดฝุ่นละอองที่มาเกาะที่นี่นะคะ ที่เกาะ <laughs> ค่ะ ก็จะปัด กวาดทำความสะอาดนะคะ ทำต้นไม้แล้วก็ทำราวเสื้อผ้านะคะ <laughs> พยายามนี่นะคะ ก็จะปัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้มีฝุ่นละอองมาเกาะ ตาม ต้นไม้นี่คือต้นไม้ประดับ ต้นไม้ประดับพลาสติกค่ะ เราก็สามารถที่จะแต่งกิ่งได้นะคะ สามารถที่จะแต่งกิ่งได้ เป็นพลาสติกนะคะ เราก็ต้องคอยที่จะ เอาไม้กวาด นี่นะคะ ไม้กวาดขนไก่นะคะ ไม้กวาดขนไก่ ก็มาค่อยมาปัดปัดปัดออก ถ้าสมมติมีฝุ่นมากๆ แล้วก็ใช้ ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ ก็มาเช็ดมาปัดนะคะ ก็อยู่ในห้างร้านค้าก็จะมีเสียง ก็ขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ